ส่วนใหญ่เนี่ยข้อหนึ่งคือยัง under invest ใน risky asset
อืม ค่ะ
ก็คือเอ่อเราอาจจะมีความคิดที่ว่าสินทรัพย์เสี่ยงมีความผันผวนเยอะส่วนที่สองก็คือยังลงทุนในสินทรัพย์ในประเทศ
อา ค่ะ
เป็นหลัก แต่พอระยะยาวจริง สิบ ปีที่ผ่านมาหุ้นไทยอาจจะไม่ไปไหนเมื่อเทียบกับหุ้นโลก
อืม
กลุ่ม Gen X เนี่ยครับกังวลแล้วก็กลัว
อืม อืม
สิ่งเดียวที่ทำก็โอเคงั้นก็ฝากธนาคารไปฝากธนาคารไป
ฟัก อืม
แต่ถ้าพูดจริงๆก็เผชิญความเสี่ยงที่สำคัญอันหนึ่งคือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับลำพังแค่คิดว่าลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงน้อยที่สุดเนี่ยไม่พอหรอกวันนี้เราควรจะหาจังหวะในการลงทุนทั่วโลกเรามักจะเรียกว่า
อืม อืม อืม
core portfolio นะครับพอร์ตหลักแล้วค่อยมีตัวเสริมที่หนึ่งหรือที่เรียกว่า
ค่ะ
satellite
ค่ะ
เข้ามาในในบางช่วง
สินทรัพย์ส่วนใหญ่เพื่อการสะสมเนี่ยที่เราแนะนำก็คือประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะทำให้หลังเกษียณเนี่ยพอจะมีเงินสิ่งที่เราควรทำก็คือแบ่งเงินจากรายได้ประจำแบ่งเงินออกมาลงทุน
อืม
ดี ซี เอ
อืม
ไปเรื่อยๆ
เราก็เลยพยายามจะดีไซน์ Core Port ให้ง่ายเข้าไว้นะครับก็จะเป็น
ค่ะ
global multi asset ในการกระจายลงทุนทั่วโลกนะครับทีมผู้จัดกองทุนนะครับของทั้ง KAsset แล้วก็ เจ พี Morgan ก็จะปรับสัดส่วนข้างในให้
อืม
หุ้นไทยเนี่ยเราแนะนำเป็นในส่วนของ Satellite อย่างที่ไทย อี เอส จี เพราะว่าได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงในไทย แล้วเป็นส่วนที่สบายใจได้ว่าถ้าเราลงทุนสำหรับการได้ประหยัดภาษี
อืม
ได้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเป็นส่วนที่เป็นคุชชั่นการลงทุนในไทย
ค่ะ อืม อืม